แจกสูตรความอร่อย และนี่คือเมนูที่กระแสแรงที่สุดณตอนนี้ นั่นก็คือเมนู มัทฉะนมสดมะพร้าวปั่นหอม นุ่ม กลมกล่อม เข้ากันกับมัทฉะอย่างลงตัว มาดูสูตรกันเลย และสูตรนี้เราจะใช้ไซรัปมะพร้าวน้ำหอมของ senorita กลิ่นหอม และรสชาติที่ยังเหมือนมะพร้าวจริงๆอีกด้วย สูตรนี้เป็นสูตรสำหรับแก้ว 16 ออนซ์ นมสดที่ใช้ปริมาณ 120 มิลลิลิตร ผสมกับไซรัปมะพร้าวของ senorita ปริมาณ 30 มิลลิลิตร เพิ่มความนัวให้แก้วนี้อีกสักหน่อย ด้วยนมข้นหวาน ปริมาณ 10 มิลลิลิตร แค่นี้ก็สามารถคนส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันได้เลย เมื่อคนเสร็จแล้วก็นำไปเทใส่โถปั่นได้เลย น้ำแข็งปริมาณ 1 แก้วพูน ปิดฝาและปั่น ช่วงระหว่างรอเรามาเตรียมมัทฉะที่ใช้ top เครื่องดื่มแก้วนี้กันก่อน น้ำร้อน 2 ออนซ์ ผสมกับผงมัทฉะ 1 ช้อนชา และตีด้วยแปรงจนขึ้นฟูสวยงามแบบนี้เลย เทเครื่องดื่มที่ปั่นเสร็จแล้วใส่แก้ว และ top ด้วยมัทฉะเนื้อเนียนนุ่มก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย สูตรความหวานแบบนี้ไม่ควรพลาดเด็ดขาด ติดตามกันไว้แล้วพบความอร่อยในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ